ว่าเราจะเตรียมสอบยังไงให้เราสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกครั้งเดียว เพราะว่าตัวใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยจะค่อนข้างที่อย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าโจทย์ยาวนะคะแล้วก็เน้นการคิดวิเคราะห์นะคะอย่างแรกเลย พี่อยากให้น้องนะคะรู้ก่อนเลยว่าปีหน้าปี 69 เนี่ยเราจะสอบแค่วิชาเดียวแล้วนะคะ นั่นก็คือวิชาครู ตัววิชาเอกเนี่ยจะไม่มีการสอบแล้วนะคะ มีการยกเลิกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งในตัววิชาครูนะคะ เราก็ต้องไปดูนะตาม Test Blueprint หรือตามเกณฑ์ที่เขาออกว่าเนื้อหาเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งปกติแล้วนะคะ เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเดิมที่เขายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตาม Test Blueprint ก็คือ 5 เรื่อง เรื่องที่1นะคะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบริบทสังคมโลกแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องที่ 2 เรื่องของนะคะจิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาการศึกษา จิตวิทยาการให้คำปรึกษานะคะ เรื่องที่3นะคะเรื่องของหลักสูตรศาสตร์การสอนเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะในการจัดการเรียนรู้ แล้วก็เรื่องที่4นะคะเกี่ยวกับการวัดประเมินผลการเรียนรู้ แล้วก็การวิจัยเพื่อแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน และเรื่องที่5นะคะเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการนะคะประกันคุณภาพการศึกษา เรื่องประกันคุณภาพภายในภายนอกของสถานศึกษานั่นเองนะคะ 5 เรื่องนี้จะออกสอบใบประกอบวิชาชีพครูในหมวดของวิชาครูนะคะ คือ 5 เรื่องนี้แน่นอนนะคะตาม Test Blueprint นะคะ แต่ว่า choice โจทย์นะคะเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะในแต่ละรอบแต่ละปีนะคะ แต่ว่ากรอบของเนื้อหาก็จะเป็น 5 เรื่องนี้นั่นเองนะคะ